สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมกอล์ฟ 54Niwat กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Corolla ALTIS นะครับเป็นรหัสรุ่น 1.8E Minor Change นะครับผมคันนี้ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปโฉม ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ตกแต่งภายในที่มีความสวยงามมากกว่ารุ่นก่อน Minor Change ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันว่า Toyota Corolla ALTIS คันนี้เนี่ยจะน่าใช้น่าครอบครองไหมนะครับผมเดี๋ยวชมในคลิปได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่รายละเอียดกันก่อนนะครับผมคันนี้ Toyota Corolla ALTIS 1.8 รหัสรุ่น E Minor Change ปี 2017 จดทะเบียน 2018 นะครับผมเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 149,000 กิโลนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 510,000 บาทนะครับผมคันนี้อุปกรณ์ต่างๆ ติดรถมาคือครบเลยนะ มีคู่มือการใช้มีกุญแจให้ 2 ดอกนะครับผมในส่วนของ Toyota เนี่ย Book Service จะไม่มีนะใช้รหัสตัวถังในการเช็คศูนย์นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามด้านนอกนะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยเราเก็บงานเก็บสีล้างทำความสะอาดขัดสีให้แล้วนะฮะเราจะมาดูความสวยงามนะครับผมว่าตัวรถคันนี้เนี่ยน่าจับจองเป็นเจ้าของไหมนะฮะเริ่มจากที่ด้านหน้าเลยนะครับผมในส่วนของด้านหน้าการดีไซน์ก็จะมีการออกแบบให้มันแตกต่างจากรุ่นก่อน Minor Change ค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากนะแต่ว่ามันมีความที่จะโฉบเฉี่ยวขึ้นมีความสวยงามมากขึ้นอย่างกระจังด้านหน้าตรงนี้นะฮะเป็นกระจังโครเมียมที่มีขนาดเล็กลงมีความโฉบเฉี่ยวขึ้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะเป็นกระจังโครเมียมลากเข้ามาที่ตรงไฟนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นโลโก้นะฮะโตโยต้านะครับผมเช่นเดิมนะไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะส่วนไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector เป็นหลอดไส้ธรรมดาเพราะว่าในรหัสรุ่น E เนี่ยก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นของเครื่องยนต์ 1.8 นะฮะยังไม่ได้ไฟ projector lens หรือว่าไฟ LED นะก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะผมแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับเป็น LED 4 เม็ดอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เป็นแสงสีขาวนะครับผมส่วนของกันชนด้านล่างก็จะมีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะฮะทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวนะฮะก็จะเป็นเส้นนะครับผมเป็นเส้นสีดำด้านนะฮะลากเข้ามาจนถึงแก้มทั้งสองฝั่งนะฮะตรง ฝั่งซ้ายและขวาเนี่ยก็จะเป็นเขี้ยวนะฮะออกแบบให้มันดูเท่ขึ้นนะบางท่านชอบบางท่านไม่ชอบอันนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละท่านชอบแบบไหนนะฮะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า Corolla Minor Change เนี่ย ดูสวยนะดูสวยกว่ารุ่นก่อน Minor Change ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะในส่วนของด้านหน้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราตามดูด้านข้างกันต่อนะฮะ ในส่วนของด้านข้างนะครับผมก็สวมใส่ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วมานะฮะเป็นล้อแม็กสี two-tone นะเป็นสีเทาปัดเงานะครับผมยางที่สวมใส่อยู่ก็เป็น 20555R16 นะครับยางปี 2020 นะเป็นยางที่ซื้อในช่วงกลางๆปีประมาณเดือน 9 เดือน 10 เพราะว่าอยู่ที่สัปดาห์ 37 ปี 2020 ยางสภาพยังดีอยู่นะฮะใช้งานได้อีก ระยะยาวๆเลยสักปีกว่าๆ2 ปีนะฮะแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับผมแต่ตอนนี้คุณได้ยางใหม่อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆในส่วนของแก้มด้านข้างนะฮะก็จะมีติดโลโก้คำว่า Dual VVTi มานะครับผมคันนี้ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะฮะ4สูบ 16 วาล์วนะเป็น Dual Overhead Camshaft นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 141 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 177 นิวตันเมตร เดี๋ยวเราพาไปชมกันที่ห้องเครื่องภายหลังนะครับผม เดี๋ยวขอดูภายนอกกันก่อนเนาะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบ two-tone ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาในตัว ส่วนมือจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ แต่ไม่มีระบบ keyless มาให้ เป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับผม เป็นกุญแจ Immobilizer ซึ่งมีชิป การป้องกันการโจรกรรมนะ กุญแจก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นแบบมีดพับนะครับ ยังไม่ใช่ keyless นะ ตรงนี้สู้คู่แข่งไม่ได้นะฮะ HONDA CIVIC เป็น keyless แล้วนะครับ MAZDA 3 Skyactiv เป็น keyless แล้ว แต่ Corolla ALTIS ยังเป็นกุญแจแบบธรรมดาอยู่ในรหัสรุ่นเริ่มต้นนะ แต่มีปุ่มเปิดฝาท้ายมาให้นี่ก็แปลกนะ แปลกมากนะ มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้คุณสามารถที่จะกดเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทเลยแบบนี้นะฮะ ที่ประตูนะผมมีกันสาดให้ทั้ง 4 บานนะผมติดตั้งมาแล้วนะฮะ การตกแต่งด้านข้างก็จะมีโครเมียมที่ขอบกระจกด้านล่างนะฮะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นสีดำปกตินะครับผม มาดูที่ด้านท้ายครับ ในส่วนของด้านท้ายของรถ Corolla ALTIS Minor Change เนี่ย การตกแต่งการดีไซน์นะฮะ แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นิดเดียวไม่เยอะมากนะผม ในส่วนของการตกแต่งโครเมียมเนี่ยก็จะลากตั้งแต่ไฟด้านซ้ายไปถึงไฟด้านขวานะครับผมทำให้มันเป็นชุดเดียวกันนะฮะ ส่วนของไฟเป็นไฟแบบ LED แล้วนะครับผมโลโก้ตรงกลางโครเมียมเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่นัก แล้วก็มีคำว่า Corolla ALTIS 1.8e ติดมาทางด้านขวานะครับส่วนของกันชนด้านล่างนะฮะมีติดตั้ง Parking Sensor มาให้ 2 ตำแหน่งนะฮะอันนี้เจ้าของเก่าติดมาให้คุณไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมแล้วนะ แต่ในกล้องมองหลังไม่มีนะครับผมกล้องมองหลังในรุ่น E ไม่มีนะครับ อันนี้คือออปชันที่สู้คู่แข่งไม่ค่อยได้นะ มีแค่จริงๆ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะ ด้านหลังเนี่ยมีแค่ไฟ LED เท่านั้นเองนะฮะ Parking Sensor เจ้าของเก่าเขาก็ไปติดมานะครับผม เรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยสามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะคุณขนกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆ ก็สามารถขนได้ จะขนกระเป๋ากอล์ฟที่เป็นขนาดกลางก็สามารถขนได้นะฮะเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างและลึกมากนะครับผมก็จุของสัมภาระอะไรต่างๆก็แล้วแต่การใช้งานนะฮะแต่ว่าผมมองว่า Corolla ALTIS เนี่ยเหมาะการใช้งานในแบบทั่วไปนะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่นิยมมากในหมู่ของรถสาธารณะรถบริษัทนะครับผมการดูแลรักษาเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดูแลง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อนะผมว่าเป็นอย่างไรตามไปเลยครับ เรามาอยู่ที่ภายใน Corolla ALTIS 1.8e คันนี้นะผมเริ่มจากที่เบาะแถวที่ 2 กันก่อนนะฮะในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าเหลือเฟือนะครับสำหรับ Corolla ALTIS คันนี้นะฮะพื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะมีให้เหลือเฟือนะฮะคุณสามารถที่จะยืดเส้นยืดสายขยับแข้งขยับขาตามอิริยาบถของคุณได้นะครับอย่างสะดวกสบายและคันนี้เจ้าของเดิมก็ไปหุ้มเบาะเป็นเบาะหนังมานะครับผมแต่หนังตรงนี้เนี่ยไม่ใช่หนังแท้นะฮะเป็นหนังเทียมนะครับผม PVC นะผมหุ้มมาเพื่อการดูแลรักษาที่มันสะดวกรวดเร็วนะฮะแค่เอาผ้าถูเช็ดมันก็สะอาดสะอ้านแล้วมันไม่เหมือนเบาะผ้านะผมที่ตอน ตอนแรกเนี่ย 1.8e มันเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานใช่ไหมมันดูแลรักษายาก มันต้องถอดออกไปซักตากแดดลดกลิ่นอับต่างๆ นานานะฮะ เจ้าของเก่าเขาก็ขี้เกียจนะครับ ไปหุ้มหนังมาก็ดูแลง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็น ประโยชน์ของผู้ใช้ท่านต่อไปที่จะมาดูแลต่อนะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันด้านหลังเนี่ยแน่นอนว่ามีเพิ่มเติมเข้ามาหนึ่งอย่างนั่นก็คือปลั๊กชาร์จแบตนะฮะ เป็นปลั๊กชาร์จแบตแบบพอร์ต USB นะครับผมแรงดันไฟอยู่ที่ 2.1 แอมป์นะ มี 2 พอร์ต ก็สามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ มีช่องใส่ของด้านล่างนะครับผม ช่องแอร์ด้านหลังไม่มีนะฮะ แล้วก็ เบาะเนี่ย ไม่มีที่พักแขนตรงกลางนะ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดด้อยนะฮะ จริงๆแล้วควรจะมีที่พักแขนตรงกลางเพื่อที่ว่าเวลาเรานั่งโดยสารเนี่ยมันจะได้สบายขึ้นนะฮะ อันนี้ไม่มีนะครับผมก็เสียใจด้วยนะฮะ ส่วนของแผงประตูนะครับผม แผงประตูด้านข้างเนี่ยก็จะมีสวิตช์กระจก แล้วก็มือจับประตูที่เป็นโครเมียมมาให้นะครับผมแล้วก็เดินแถบด้วยสีเงินด้านบนนะ แล้วก็วัสดุชิ้นบนสุดเนี่ยเป็นบุนุ่มมานะฮะ ตรงนี้ถือว่าวัสดุค่อนข้างดีนะ ไม่ใช่พลาสติกทั้งอันนะ มีบุนุ่มมา มีตกแต่งแซมๆสีเงินมา มีโครเมียมที่มือจับมันดูสวย มันดูแบบเท่ดีนะฮะ อันนี้ก็ในส่วนของด้านหลังนะ พื้นที่โดยสารก็เราคงรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็นั่งกันบ่อยใช่ไหมสำหรับ Corolla ALTIS นะฮะ คงไม่พูดอะไรมากนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันต่อครับ เรามาอยู่ที่ด้านหน้านะครับผมของ Corolla ALTIS 1.8e นะครับผมคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่น Minor Change ที่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับผมในส่วนของภายในนะ เริ่มจากที่คอนโซลด้านหน้านะครับผมวัสดุเนี่ยจะเป็นบุนุ่มมานะครับในส่วนของท่อนบนเนี่ยจะเป็นนวมบุนุ่มมานะไม่ใช่พลาสติกแข็งนะอันนี้เป็นนวมนะผมวัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับผมส่วนของตรงกลางตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นสีครีมสีเบจนะฮะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็เป็นนวมบุนุ่มมานะครับตรงนี้เป็น soft touch ทั้งหมดนะถือว่าวัสดุค่อนข้างที่จะมีการอัปเกรดขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ภายในมันดูน่าใช้ขึ้นนะครับผมมันไม่ใช่แบบเป็นสี two-tone สีอ่อนๆนะซึ่งวัยรุ่นไม่ชอบนะฮะอันเนี้ยวัยรุ่นจะชอบแล้วเพราะว่าเป็นสีดำใช่ไหมเอาไปแต่งเบาะเป็นสีตะเข็บแดงก็ดูเท่ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะในส่วนของเครื่องเล่นก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เช่นเดียวกันนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเป็นลายคาร์บอน Kevlar ใช่ไหมตรงกรอบวิทยุแล้วก็เป็นวิทยุอันเล็กๆเนาะอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะเป็นวิทยุแบบ สี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆนะครับผม ก็จะเป็นแบบเดียวกับตัว Toyota Revo นะเป็นแบบเดียวกันเลยนะฮะส่วนของ วัสดุตกแต่งก็จะเป็นสีดำเปียโนนะเป็นสีดำเงานะซึ่งดูแลรักษาค่อนข้างยากนิดนึงนะเพราะมันเป็นสีดำเงาจับนิดๆหน่อยๆก็เป็นรอยนิ้วมือแล้วแล้วก็มีการเดินขอบด้วยสีเงินนะครับผมตกแต่งมาทำให้มันดูหรูหราขึ้นในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 ธรรมดานะมีแค่ USB AUX FM AM CD แค่นั้นนะฮะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้นะครับผมก็เป็นวิทยุเครื่องเล่นธรรมดานั่นแหละถ้าอยากจะเท่อยากจะเฟี้ยวก็ถอดเปลี่ยนเป็น front แบบ touch screen ระบบ Android อะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เพราะมันเป็นแบบ2ดินนะ นะครับ จากวิทยุเนี่ยลงมาที่ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะฮะเป็นเครื่องปรับอากาศแบบอนาล็อกเลยนะครับผมซึ่งถือว่ากักมากนะฮะกักมากๆ คู่แข่งอย่าง HONDA CIVIC เนี่ยเขาเป็น Air Auto แล้วนะถึงตัวเริ่มต้นของเขาจะเป็น Air Auto แบบ Single Zone ก็ตามทีนะฮะแต่ ALTIS เนี่ยคือไม่ให้ auto ไม่ให้จอดิจิตอลอะไรมาเลยนะผมเป็นแบบธรรมดานะครับเป็นแบบธรรมดาเลยเป็นแบบบิด 1 2 3 อนาล็อกมากนะย้อนยุคสุดๆไปเลยนะฮะในส่วนของเครื่องปรับอากาศก็ลองคิดตัดสินใจกันดูเองนะฮะถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นปลั๊ก outlet ให้ 1 ตำแหน่งนะครับผมเอาไว้เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าเสียบกล้องหน้ารถนะฮะลงมาก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะผมเกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ Super CVTi นะครับผมก็จะเป็นฐานเกียร์สีเงินตกแต่งด้วยสี ดำเป็น no black นะฮะก็ดูเท่ดีนะผมแล้วก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดตามสไตล์โตโยต้าอยู่แล้วมี manual mode ให้สามารถที่จะ change เกียร์เล่นเกียร์นะได้นะครับผมแต่แป้น paddle shift หลังพวงมาลัยไม่มีนะก็เปลี่ยนเอาจากตรงคันเกียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโหมดสปอร์ตเพิ่มเติมเข้ามานะผมก่อนหน้านี้ไม่มีนะฮะอันนี้มีปุ่มสปอร์ตมาให้นะผมถ้าอยากจะขับ แบบเท่ๆเร็วๆนะฮะกดโหมดสปอร์ตนะผมแต่ว่าก็แลกกับการกินน้ำมันขึ้นนั่นเองนะฮะมี sport mode ให้เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น Minor Change เบรกมือยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับมีหลุมวางแก้วน้ำให้2ตำแหน่งตกแต่งขอบด้วยสีเงินนะฮะที่พักแขนตรงกลางเจ้าของเก่าไปหุ้มหนังมานะครับไปหุ้มหนังมาก็ดูวัสดุดูดีขึ้นนะฮะต้องบอกว่าดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นช่องใส่ของธรรมดานะไม่มีปลั๊กอะไรอยู่ด้านในนะฮะเป็นแค่เก๊ะใส่ของวางของเฉยๆนะครับผมก็เป็นที่เท้าแขนเฉยๆเลยนะแล้วก็ด้านหน้าก็มีเก๊ะใส่ของอีกนะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะช่องโคตรใหญ่เลยนะครับผมคู่แข่งนี่ต้องบอกว่าอายแน่นอนนะฮะเพราะว่าช่องเบิ่มเลยคุณสามารถที่จะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับเก๊ะด้านหน้าตรงนี้นะฮะตรงนี้ดีนะฮะดีก็ต้องชมไม่ดีแล้วก็ต้องว่านะครับผมนี่คือเก๊ะใส่ของด้านหน้าเนาะในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะครับฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนนะฮะยังไม่ใช่หุ้มหนังนะเป็นยูริเทนก็คือยางนั่นแหละนะครับผมข้อดีก็คือทนทานใช้งานได้ยาวนานนะฮะทำความสะอาดง่ายนะครับผมหนังไม่ลอกนะฮะเพราะว่ามันเป็นยาง ก็แต่ถ้าความหรูหราเนี่ยหรูหราสู้พวกหนังไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมมี multifunction มาให้ก็เป็น multifunction แบบ baby มากนะฮะก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุแค่นั้นนะฮะแค่นั้นเองไม่มีปุ่มรับสายโทรศัพท์ไม่มีปุ่ม ปรับเปลี่ยนหน้าจออะไรพวกนี้นะครับเป็นแค่ multifunction เฉยๆ cruise control ในรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ปุ่มควบคุมหน้าจอไม่มีนะครับก็เป็นหน้าจอแบบหน้าปัดธรรมดาเลยนะฮะก็จะเป็น3ช่องวัดรอบวัดความเร็วระดับน้ำมันนะครับส่วน ตรงกลางที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็อุณหภูมิภายนอกตำแหน่งเกียร์แล้วก็ความร้อนของหม้อน้ำระยะทางที่เราใช้ไปนะครับก็จะเป็นแบบ basic basic เลยนะฮะยังไม่ได้หรูหราอะไรมากเนาะไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบธรรมดาไม่มีระบบออโต้นะฮะส่วนที่ปัดน้ำฝนก็เป็นที่ปัดน้ำฝนแบบธรรมดามีแค่ที่หน่วงเวลาให้เฉยๆนะฮะไม่มีระบบออโต้ไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนนะครับในรุ่น 1.8e ตรงนี้ก็ถือว่าออปชันเนี้ยก็คือพื้นฐานจริงๆนะฮะไม่มีฟังก์ชันอะไรแบบเด่นๆเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะก็มีถุงลมนิรภัยให้ถึง 7 ตำแหน่งเลยสำหรับรุ่น ALTIS Minor Change นะฮะ 7 ตำแหน่งมีที่ม่านด้านข้างมีที่ด้านข้างมีที่ด้านหน้าแล้วก็หัวเข่าคนขับนะฮะนับรวมๆกันก็คือ7ตำแหน่งนั่นเองนะฮะมี Traction Control มี VSC นะครับมี ABS EBD BA ระบบออกตัวทางลาดชันมีมาให้สำหรับ ALTIS 1.8e คันนี้นะผมระบบรักษาความปลอดภัยนี่คือหายห่วงได้เลยนะฮะเขาใส่มาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆสำหรับคันนี้นะครับส่วนของกระจกมองข้างนะฮะเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับผมแต่ไม่มีพับเก็บออโต้กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันส่วนบานคนขับเป็นขึ้นลงออโต้นะครับผมกระจกตัดแสงเป็นแบบก้านธรรมดานะครับไม่มีระบบออโต้ส่วนที่บังแดดมีกระจกส่องแต่งหน้าให้ทั้ง2ฝั่งนะครับผมซ้ายขวา แต่ไม่มีไฟนะไฟจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมแยกซ้ายขวาแบบนี้ นี่คือออปชั่นด้านในนะครับผมและการนั่งโดยสารการใช้งานต่างๆก็เป็นแบบธรรมดาบ้านๆไม่มีอะไรเด่นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ เรามาอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างกันนะครับผมเรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันก่อนนะเครื่องยนต์เนี่ยแรงม้าอยู่ที่141แรงม้าส่วนแรงบิดอยู่ที่177นิวตันเมตรมาพร้อมระบบส่งกำลังแบบ Super CVTI นะครับผมที่ทาง Toyota เขาบอกว่าให้การขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันนะครับผม จุดเด่นของรถรุ่นนี้เนี่ยหลายๆท่านก็คงรู้กันอยู่แล้วในเรื่องของความทนทานความถึกทนการใช้งานต่างๆเนี่ยคือมันดูแลง่ายนะฮะมันใช้งานได้แบบถึกจริงๆนะไม่งั้นไม่อยู่ในรถสาธารณะหรอกนะครับการดูแลรักษาทั่วไปเนี่ยไม่แพงมากนักนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อเย็นน้ำมันเกียร์เนี่ยราวๆไม่เกิน 3,000 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากๆนะถ้าเทียบกับคู่แข่งนะฮะคู่แข่งนี่มี 4,000 5,000 แน่นอนนะครับผมแต่เนี่ยเริ่มต้นกันที่ 2,000 กว่าๆจนถึง 3,000 บาทนะผมแล้วก็แล้วแต่อู่แล้วแต่ผู้ให้บริการต่างๆนะแต่ถ้าเข้าศูนย์ก็จะสูงกว่านี้นะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างคันนี้ต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยคือสวยมากนะก็จะมีฝากระโปรงนะครับที่เคยแกะถอดทำสีมานะครับทำสีด้านนอกนะแต่ด้านในเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมสติกเกอร์อยู่ที่เดิมนะฮะส่วนของคานด้านหน้าและแก้มด้านข้างนะครับผมในส่วนของซับด้านในนะสภาพเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักๆจนโครงสร้างเสียรูปทรงนะฮะมีแค่แก้มฝั่งนี้นะผมที่เคยถอดแกะทำสีด้านนอกเท่านั้นนะแค่นั้นจริงๆนะครับผมในส่วนของโครงสร้างที่เป็นซับด้านในเนี่ยโครงสร้างหลักเนี่ยเดิมๆนะฮะสำหรับ Toyota Corolla ALTIS คันนี้นะฮะในส่วนของด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประตูนะ ในส่วนของแผงประตูนะครับ แผงประตูเนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะฮะสภาพเดิมๆไม่ว่าจะเป็นบานหน้าทั้งสองฝั่งบานหลังทั้งสองฝั่งนะฮะสภาพสวยนะผมโครงสร้างกระดูกงู สภาพเดิมสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กคุณเห็นได้ชัดๆ บานพับต่างๆนะสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะในส่วนของแผ่นเพจเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะไม่มีการพ่นสีทับมีละอองสีมาบดบังนะฮะสภาพสวยเลยนะผมสำหรับโครงสร้างคันนี้นะผมนี่คือในส่วนของด้านข้างดูด้านท้ายกันต่อฮะ ด้านท้ายรถของ Corolla ALTIS เนี่ยยังเป็นยางอะไหล่อยู่นะครับผมเป็นยางเรเดียนนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นล้อกระทะนะเอาไว้ฉุกเฉินเวลาเราเกิดอุบัติเหตุ ล้อแตกยางแตกยางระเบิดอะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถใช้ยางตัวนี้ล้อตัวนี้เนี่ยทดแทนได้นะครับผมขับไปที่ร้านปะยางหรือว่าไปร้านซ่อมยางอะไรพวกนี้นะฮะตรงนี้ถือว่าดีแต่ผมชอบนะฮะยางอะไหล่ยังเป็นยางติดรถมานะโมเดลยางเนี่ยก็คือปี 2017 นะครับเป็นยางติดรถมาเจ้าของเก่าไม่ได้เปลี่ยนยางอะไหล่นะแต่ว่าสภาพยางยังดีอยู่นะใช้งานได้เพียงแค่หมั่นเช็คลมยางเท่านั้นนะฮะมีเครื่องมือแม่แรงให้ในส่วนของหลุมอะไหล่หลุมอะไหล่เดิมๆไม่มีอุบัติเหตุหนักจนชนจนหลุมอะไหล่เบี้ยวอะไรพวกนี้นะฮะโครงสร้างเดิมมากๆคันนี้นะครับผมซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฝากระโปรงท้ายก็เดิมๆนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Corolla ALTIS 1.8 E Minor Change คันนี้นะผมก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณชอบหรือไม่ชอบเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับการใช้งานของคุณนะครับผมแต่ผมจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะฮะจุดเด่นของเจ้าคันนี้เนี่ยไม่ได้ในเรื่องของออปชันนะมันจะอยู่ในเรื่องของการดูแลรักษาการใช้งานมากกว่านะฮะเพราะว่าการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับผมไปไหนมาไหนเนี่ยมีอะไหล่ให้พร้อมนะฮะจะเป็นอะไหล่เทียมอะไหล่เทียบอะไหล่แท้ต่างๆนะครับผมมีให้เลือกมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมอย่างในกรุงเทพเองนะฮะร้านที่ขายอะไหล่ที่เขียนว่าอะไหล่แท็กซี่เนี่ยก็สามารถใช้กับรุ่นนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมมันหาได้ง่ายมากนะและการดูแลรักษาเนี่ยถูกมากๆนะครับผมแต่จุดจุดหนึ่งที่คุณต้องลองตัดสินใจนั่นก็คือในส่วนของฟังก์ชันออปชันการใช้งานที่มีให้แบบพื้นฐาน baby มากนะฮะก็จะเป็นฟังก์ชันที่พื้นฐานเลยนะผมในส่วนของแอร์ก็ไม่ใช่แบบออโต้เหมือนคู่แข่งอย่าง HONDA CIVIC อย่าง Mazda Skyactiv นะฮะก็จะเป็นแบบธรรมดาอนาล็อกบิดปรับแบบโบราณโบราณหน่อยนะครับผมส่วนของ multifunction มีมาให้แต่ก็เป็น multifunction แบบพื้นฐานมากๆเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วนะว่าดีไม่ดีนะครับสำหรับคันนี้นะผมราคาอยู่ที่ 510,000 บาท รถปี 2017 จดทะเบียน 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโลนะครับผม 1.8 E Minor Change นะฮะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 090-101-1019 หรือจะแวะมาชมคันจริง มาทดลองขับคันจริงก็ได้ที่โชว์รูม54 Niwat ถนนราชพฤกษ์นะเปิดบริการทุกวัน 8 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะผมและคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันไว้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ